การ การมีอะไรจะบอกพี่ไหม บอกอะไรพี่ หนูก็เพิ่งเลิกงาน หนูขอตัวอาบน้ำก่อนนะ เพลียทั้งวันเลยวันเนี้ย ชัยพยายามที่จะถามแฟนสาวตน แต่ก็ยังอยากให้การสารภาพเอง เลยยังไม่อยากถามไปตรงๆ เพราะกลัวว่าความสัมพันธ์จะสั่นเคลือน พอหลังจากวันที่ออนมาแจ้งข่าวกับชัย นับตั้งแต่วันนั้น อาการของการก็ผิดปกติไปจริง จากเคยกลับบ้านตรงเวลา ทุกคืนนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งค่อยถึงบ้าน หรือบางคืน ชัยกำลังออกไปจ่ายตลาดกลางดึก ถึงเจอหน้าการที่หน้าประตูพอดี แต่ด้วยความศรัทธาในรักของชัย เขายังคงเชื่อมั่นว่า หากข่าวที่ออนมาแจ้งนั้นเป็นจริง เขาก็หวังว่าอยากให้การรีบกลับตัวโดยเร็ว เพราะเขาไม่อยากเสียแฟนสาวไป แฟนสาวที่ร่วมฝ่าฟันกันมาเป็นสิบสิบปี และยอมทำทุกอย่างเพื่อหนีความจนมาด้วยกัน แต่ความหลงในกามของการก็สะท้อนภาพให้ชัยต้องหมดศรัทธาในรัก คืนหนึ่ง ชัยออกไปซื้อวัตถุดิบเตรียมทำอาหารตามปกติ คืนนี้ชัยออกไปตั้งแต่ห้าทุ่ม ระหว่างเดินทาง ชัยกลับลืมกระเป๋าสตางค์เลยให้รถวนกลับมาที่ห้อง ใครจะคิดละว่า ภาพบาดตา แทงใจดำจะทิ่มแทงหน้าอกข้างซ้ายของชัยอย่างจัง รองเท้าผู้ชายคู่แปลกวางอยู่หน้าห้องของตน และเสียงคลอเคลียของชายหญิงที่หยอกล้อกันในห้อง ทำให้ตัวของชัยชาไปหมดทั้งตัว ตั้งแต่ใบหน้าจรดเท้า ชัยทำอะไรไม่ถูก พูดไม่ออก สั่นไปทั้งตัว ในหัวคิดอย่างเดียวว่า อยากจะเอามีดแทงทั้งคู่ให้เรื่องมันจบๆไป แต่อีกใจก็คิดถึงความพยายามที่สู้มาจะสูญเปล่า เขาจึงตัดสินใจพยายามทำใจให้สงบ และแอบไปหลบที่ข้างๆห้อง จังหวะที่ชายแปลกหน้าเปิดประตูออกมาจากห้องของตน ภาพนั้นคือหัวหน้าแผนกที่ออนเคยเตือน กำลังบอกลาแฟนสาวของตน ทั้งกอด ทั้งหอม ซึ่งเป็นภาพที่ชัยเคยทำกับการในอดีต น้ำตาลูกผู้ชายแทบไหลออกมาเป็นเลือด แต่ชัยก็ยังพยายามทำให้ใจสงบ ข่มใจให้มากที่สุด แล้วหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ การ นี่หรือผลตอบแทนของความซื่อสัตย์ของพี่ที่มีให้การมาตลอด ก่อนที่เราจะจากบ้านนามา เราต่างสัญญาว่าจะช่วยกันทำงานเก็บเงินแล้วกลับบ้านเกิด แล้วนี่ทำไมการ ทำไมการถึงกลายเป็นแบบนี้ ชัยนั่งพูดกับตัวเองขณะถ่ายคลิปวิดีโอ หลังจากวันนั้น ชัยขายกับข้าวด้วยอาการเหม่อลอย ดั่งร่างที่ไร้วิญญาณ พอออนไปถามไถ่จึงได้ทราบว่า ชัยได้รู้ความจริงแล้ว ชัยนั่งรอการที่หน้าประตูห้องเพื่อรอการเลิกงานถึงตีสอง พอการมาถึงก็ทำท่าทีไม่สนใจอะไรชัยเลยเอ่ยถามด้วยอาการเสียงสั่นการ การมีอะไรจะบอกพี่ไหม อะไรของพี่อีกเนี่ยหนูก็เพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆนะ ทันใดนั้นเองชัยก็เปิดคลิปวิดีโอในมือถือให้การดู